สวัสดีค่ะทุกคนป้าไปตลาดได้เนี่ยค่ะ ต้นอีตู่มา เนาะ คนลาวก็เรียกผักอีตู่คนภาคกลางก็เรียกนางรักนะคะ สมัยนี้เราจะปลูกผักกินเนาะปลูกผักกินปลูกผักหลังบ้าน ไปซื้อต้นกล้าที่เขาเพาะไว้แล้วมาปลูกเนี่ยค่ะ สะดวกสบายนี่เป็นดอกแล้วเห็นไหมเป็นดอกแล้วนะคะ ได้มาสองถุงเนี่ยค่ะ ป้าก็มาปลูกไว้กินนี่แหละ ไอ้ที่ต้นเก่าของป้าที่อยู่ในสวนน่ะ มันแห้งมันแล้งเม็ดมันก็เลยไม่ขึ้น ถ้าฝนตกลงมามันก็จะขึ้นอยู่นี่เราก็ไม่รอแล้วเนาะ นะคะ ไม่รอละ เราก็ชอบกินแกงป่าแกงอะไร แกงหน่อไม้ แกงเห็ด เราก็ซื้อต้นกล้าของเขามาปลูกเลยสองถุงเนี่ยยี่สิบห้าบาทค่ะ สองถุงเนี่ยยี่สิบห้าบาทนะคะ ได้แล้วก็มาปลูก ปลูกไว้ใส่แกง นะคะ เราไม่รอแล้วค่ะ คือไม่รอว่า ให้ในสวนเราขึ้นเอง เราไปตลาดเราไปเจอแล้วก็ซื้อต้นกล้ามาปลูกเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็เก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ เราก็อย่าไปเก็บลึกเนาะนี่อย่าไปเก็บยาวเราก็เก็บประมาณนี้ค่ะ นี่เขาก็แตกออกมาแล้วนะคะ ขยันปลูกขยัน อันนี้ก็เราก็จะได้มีกินค่ะ อันนี้มะเขือ ป้าก็รอให้ฝนตกมันก็ไม่ตกป้าไปปลูกไว้มันก็ตายค่ะเพราะรดน้ำไม่ไหวเนาะ ป้าก็รดน้ำไม่ไหวนะคะ การไปการมานี่ก็ไม่สะดวกคือว่า เช้ามาก็ต้องดูแลเด็กๆ เอาเด็กๆไปโรงเรียน เสร็จแล้วก็ทำงานบ้านบ่ายๆก็พาเด็กๆมาเที่ยวสวนนี่แหละค่ะ ก็มาแป๊บๆเนาะ ทำอะไรก็ไม่ได้เต็มที่ นะคะ วันนี้ก็ได้ ปลูกนางรัก <laughs> อีตู ไว้ใส่แกงค่ะนะคะ สะดวกสบายจะปลูกอะไรก็เขาก็มีหลายอย่างนะกะเพราโหระพาสะระเน มะเขือ มะละกอมีเยอะมีหลายอย่าง ป้าก็เอามาแค่สองอย่างนี่แหละเพราะว่าอย่างอื่นป้ามีแล้ว มะเขือป้าก็มีมะเขือพวงก็มีนี่เห็นไหม เขือพวงข้างสระ งามเสีย พ่อป้าตัดใบมันทิ้งด้วย อ่าแค่นี้นะคะ ไปก่อนค่ะ